มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันบ่แม่นเช้าดอก
สิเพน
สิบเอ็ดโมงยังนั่นแหละ
ดีแล้ววะ
ตัวนี้เพ
ดีแล้วมันจะได้กินสองเทื่อเนาะ
มื้อนี้กิน
อย่าไปละ
เมนูมีหยังแน่นี่นะ
ไปยัง
ไปดิพี่นาง
ไปละไปนำมามาเข้ามา
ลาบซีน
แกงหน่อไม้มื้อเช้า
ก้อยขม
แกงหน่อไม้ไปใส่
แล้วก็หมกเขียด
แกงหน่อไม้หน่อหนึ่งก็ใส่เขียด
อยากกิน
อยากกินน้ำ มั่ว
ร้อยร้อย เฮ็ดดีๆไปผู้ทั้งผู้
ไปดีพี่น้อง
พอดำสีข้าวอ่อน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไอ้ดำมากินบ่
กิน
มา
อย่า
กิน
มา
กัดอย่ากัดมันถูกนี่อย่ากัด
มาแล้วมา
มื้อเช้านี่มื้อคืนนี่ข้อยจมอยู่ จ้ำคำแล้วก็มีตั้งแต่ต้นมะขามก่อน
ไป
ส่งไปส่งพี่
หืม
ว่านั่นแฟนโม่บุญเข้ากัน
อืม
ใส่รถหัวตวน
อ้า
อืม
มามาพ่อบอกแว่อยู่ห้านลืออีกบอกแว่ถึงเลขอีก
เห็นว่ากูหมักสมจัง
หืม
ลงช่วยครับผู้ชม
เอ้าเบิกเงินมากเลยเอาหาเขาเหอะตามเราหาชิป
เอาก่อน
นี่ไม่ร้อย
บอกกูหาร้อยมัน
เบิกเลย
คุณนะบอเป็นว่า
เข้าใจ
ถ้าแต่ถ่ายใส่มันนี่ใครแน่ ถ่ายใส่หลังกระติน
สมพรเมื่อคืนนี่ว่า
ที่ไปสูบอยู่มันแน่
กินข้าวแล้วก็ลองก็แกล้งมาแล้วนะ
เข้าใจค่ะ
เทพื้นนั้นเขาจ่ายแล้วเขาก็เอาเป็นสอบ
เขาจ่ายเป็นอันนั้นเนาะ
กินข้าวแล้วก็รีบลง
อืม
แล้วก็เทเป็นสอบไทยแล้วเขาก็ให้เงินเราแล้ว
เตียงไปอาบน้ำ มาแล้วก็
อืม
อะไรเป็นสอบ
ไปเลย
สอบละร้อย
อืม
อืมลูกชิ้นกับอันกุ้งก็บอกลงมากินนะ
อืม
นะคะ
ไปโลดกับมันสิเหลือหลายปานใดเงินหาร้อยมันก็ไปใส่ตีนโหลดว่าสามร้อยห้าสิบ
อยู่ในหิ่งก็แม่งงมเลย
เรื่องแรกบาท
เออ
โอ้ มีตำสวย
เอาให้เงินร้อยทั้งยังนะก่อน
มามาพี่พี่พี่
แล้วลงมีหน้าลงมาตีมั้ยนะ
อืม
อืม
โอ้ย
มีนามาได้ครับมือมีนามาเลย
ยากน้ำลูกน้ำหลาน
ทำเลย
ก็บอกอีมีหน้าลงมามื้อนี้มันสิมาบ่เนาะ
มือลงมา
มาน้ำมือนี่ที่
เดี๋ยวมันลงมา เดี๋ยวนอน
นี่กินกุ้งตัวนะกุ้งเอามา
กุ้งลวกให้นี่บูดไว้กินเด้อ มันบ่คือกุ้งย่างนะ ลูกชิ้นบ่กินบ่ฮัม ฮัมบ่กินบ่ ลูกชิ้นไหน กุ้งไหน
กุ้งแม่เอาเบิ้งเต่าก่อน
เออเอามาแม่สิแกะให้ป้าไว้อันนี้นะ
เอาเอาเอาเจ้าแกให้
โอ้นี่
ลองกินดู
เอาได้ได้
กุ้งเลย
ทำไม บอกง่ายว่าจงไว้เด้อ ว่า
มึงจะเอาเจียวมาอยู่
แฮมมี่
เจียวเจียว
ลงกับลูกได้จังให้พอเกลือ
เจียวบ่แซ่บ
เมื่อแก้วหนึ่งรู้หรอ
นี่เจียวนี่
ลงเลยแล้วลงลุ่มผม
แม่มึงสิจับได้จ้ะ ไปถ้วยบ่ได้เอามา
มีถ้วยหนึ่งอีกนะยามันหรอก
นี่ สองหน่วยสองบอก
โอ้
โอ้ยลงเห็นบ่
อืมอร่อย
มา
มาตามขึ้นมา
ชื่อมันยังก่อน
มาแม่อีนาง
มาเลย
จับเอาจับเอาลูก
มันน่ะกินน้ำกลมของมันน่ะ เขาเป็นมะเร็งเขากิน
อืมเขาจะไปอยากกินเงินบอกพี่ตาแซ่
อืมหมกเขียนนะแซ่บจะดี
ก็บ่อยากคมเนาะ
มาจบเลย
เอาอะไรทำบ่สุกบ่อุ้ยใครเป็นผักคามชูเผาอ่ะ
ใช่เบิร์ดเลยพี่อยากจะมองยังไง กูอู กูอูแหละกูจะเอามาใส่
อุ้ยเห็ดโชมันมันดีเลยแล้ว
น้ำ สมแบบ
จมแบบว่าจืดๆไปเลย
บ่มา
อ้าวชมผู้ชมมาข้ามหมอนี่
ป้าเราเฮ็ด แซ่บอยู่ว่ามัน คันแม่นบ่บ่ใส่มักเล่นนี่พอดีสม
อืมมันบริสมแห้งเนาะ
คันบ่ใส่มักเล่นก็บ่ใส่มะขามเนาะ
โอ้ยมักเล่นหมากเดียวไหนเนาะ
มาเล่นไว้เดียว
โอ้
โอ้
ใหญ่เลย
มาเออ
กินข้าวเด้อเอิญ
ลงไปบ้าง
เนี่ยไป
เอามาเลย
อยู่เพื่อนไม่ทอนเลย
เอาแต่คือบ่เห็นมีดอกมีผลจะเถื่อเฮ้ย
เพื่อนไม่ทอน เอาเองเอาเอง
อาหารแม่อาหารแม่
อืม มาผัดมาหมอนี่เจ
เข้าหายบ่
ใจใครนี่
คานนะแม่เอินห้องนะ เอินห้องนะคานนะแม่ลูก
ได้เห็นเจ้า
อ่ะปวดหัวกูนี่อืม
อืมลงไป
คานนะเอินห้องนะ
กินข้าวลาบจีน
ขอบใจต่อคลิปแล้วอะ
มาลูก
เป็นบุญฐานเป็นบุญมาแรงนี้
มึงสูบบุหรี่ไฟฟ้ายังสูบอยู่บ่เยิน
อืมสายผิดนี่ก็ได้
เอ้ยห่ามึงเอ้ย
สายผิดอีกแล้ว
บุญที่เจ้าแปด
บอล
โอ้โหเนาะ
มึงสิมาเล่นบุญมาแรงนะมาอื่นนะ มาอื่นเลยนะ
มาวันที่จะแปดทันที
ไปไปเดือนกุมภา
มาเลยขึ้นมามื้ออื่น
มือแรงนี่แซงเดือนเอิญมืออื่นน่ะแซงเดือนเอิญอยู่บ้านกูน่ะ
เดือนเดียวมาคืน
จะทำเพิ่มมึง
เหมือนไปน่ะ
กินไม่หรอกกู
พูดไม่กิน
เออ
หายเลยหายมันกินนะเบิดแต่เมื่อคืน
โอ้ย
ยังก็หัง
บ่มีจักเดือนใด
บอกคุณเขาเถอะอันนี้จะ
มาเอาเดือนที่เนี่ย
มาอีส่วนมาเอาสวยลงมา
มาแล้วนอนตัง ไม่ถามอย่าง
บุญบัญชี
บุญบานเฮา ฮะ
ผิดเลย
ว้ายเสียทิพย์อันน่ะเฮ้เจ๊กุ้งเลยืจ้า
อ มเขาว่าผิดไทยผิด
โมเมนต์ชาวบ้านจ้า
จ้างยังเลย ว่าเมื่อ
เทพพรชัย
ใช่ในได้อย่างใช่หาวงเนี่ย
อืม
วงแยกฮะ
ไปไปแล้ว มีหมอลำเรื่องน้ำ
มาลงหน้าเพลง
อืม
นอนเพลงนอนเพลงคอยพูดมึงถ่ายคลิป
จับได้ไหม จับน้ำขาว นี่นี่ขาวพาจับ
อืม
กระดังเลย
จับ จับจับ
แค่จบเจือเลยดำเลยหมกมือ
บริเพชรมันสมซื่อ
เนาะ
ดีแล้วกูไม่ได้เอาเมื่อมาคืนกูเลย
เออ
มุกเขียด
โอเคไปมากัน
ใครมาบอกแกออก
งูใช่
ออกร้อนอยู่
อืม
กูย่างเขาช่วยกูละเต้ตั้งแต่มักโม่
ไปมาซีมเลยได้หวานอะไรได้
ก็ว่าได้
ปลาตัว
แม่ประแทน
ใจมาจากเลย
แม่ประแทนข่าวว่าเลย
อืม
เบอร์เพชร
ไม่ใช่ทุ่มมาครับ
มาเด้อกินข้าวเด้อจู ลาบซี
หลับฉีกแล้วเห็นเนาะ
หน่วยบุญบ้านเลยบุญบ้านละโมง
บุญบ้านกู
บุญสมโพธิ
อ๋อรับบุญเนาะ
ไม่รักก็บุญเขาไม่รักแล้ว
จะเอาแต่ละโต
มืออื่น
ตอนนั้น เอาปลามาปลุกเขา
ยังก็
จะปลุก
กินเด้อ
ปลุกขนม
อืม อืม กินสองคนบัดนี้ชู อืม
มาจากมาจาก
น้องเอิญโทรมาครับแม่น้องแทนพี่น้อง ประชุมชาย
เขาว่างงาน
เขาเลิกแล้วบ่
พักงานอืมเลิก
อืมเออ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 แต่เฮิง
อืม
ไอ้เดี๋ยวเออ
อีท่านต้นเจียมประกาศกูไปกินกอกโพมบาท
ไปกินก่อนเพิ่ม
เบิดแล้วนะขังหนึ่งนะ
อืม
เอามากินเบิ่งเลยเหรอ
ตายหอดตายหิว
เบิดตะลีอีเลยกูห้องตู้เย็นกูน่ะ
ใจมันหิว
อืม
หามโลก
ถามดู
งานบ่มี
มันเป็นหูปภาพอย่างไรมันเขียนมาในใด
มันเขียนว่านี่ได
มอดเครื่องเปิดไหม
มอดเครื่องเปิดใหม่
เครื่องกับปิดสัญญาณมอดเครื่องเปิดไหม
ปิดสัญญาณบ่ได้
ฟังเด้อพี่น้องเอ้ยลาวนะมอดเครื่องเปิดใหม่
ทำบ่มอดทำบ่ปิด ทำบ่ปิดเครื่อง
ปิดเครื่องเปิดไหม
เก่งเราก็ว่าเหมาะเครื่องแปลว่านี่ไดแปลว่า
มอดเครื่อง
ปิดเครื่องเปิดไหม
นะครับ
แค่นี้ มันเหนียว
มันเป็นสี
อืมอย่าอาจจะอยู่มันเป็นซีบเลย
บอกเลขแน่กินของ
เออ
อืมคนไปคนไป
ปิดสิ
มาแม่แก
เอาแล้วเนาะ
ลองปิดเครื่องเปิดใหม่ลองเบิง
ไปไปไปถ่ายถ่ายคลิป
เดี๋ยวนะ
ไปไปนี่
เอาขึ้นเดียวดูแล้ว
บอกเฟซเขาไว้
มาหิมก็อยู่นี่แหละ
ไปส่งเขา
เอาอีกแล้ว
ใจสิขาดก็คืออ้าอีปีอ้าเกือบ เกือบตะกี้นี่
เฮ็ดงาน
เกือบเห็นอีปี
เฮ็ดงานแล้ว จะต้อง จะ จะต่อจ้างเห็ดของหมู
ส่งบ่ใส่เพราะว่าย่างขึ้นเขาได้หลวด
แม่มินนั่นแม่มินนั่น
มา บนแล้ว นั่งลงหือ อยู่เพิ่นบ่
ใจสิขาดก็คือเฮา
อืมกินเบิดสิบโตเลย
บ่ได้ทืบตีนเด้ กินบ่ทืบตีนเพราะ
แซ่บบ่ บ่แซ่บบ่
อืมได้ขนมเถอะได้ไหม
แซ่บบ่ ฮะ
นั่งกินน้ำไม่ใหญ่หนะลูก
บอกแล้ว
นี่น่าแซ่บอยู่บ่ใครก็ได้
นะลูก
อืม
แซ่บอยู่บ่
ครับ
แล้วบ่ได้กินน้ำ
อืม ลองดู
อืม
ว่าโลดกูฟังอยู่
แซ่บอยู่
อย่างแล้ว
ไม่ห่างแล้วมันจะว่าเป็นล่ะ
อืม
ถ้ามีลูกมันก็ดีแต่ว่า เอาแล้วมันได้ใส่ด้วย
ก็อย่างเขาแหละ
เอา
ห่างกับมันคำมันคูนมันพาห่างพามีวะ
ถ้ามันมาด่าแขกเลยมาจมกันกับแขก
พาสิสอหยัง
อืม มึงจังด่าบ่เป็นเนาะมึงน่ะเนาะ
<coughs>
ด่ามาหยามาด่ากับยามันบอก
ไม่ได้กูเตะปากมึงไปแล้วกู มึงด่ากู
ห่างไก่ข้อตา
อืม
สิแต่งงานกันคารวะอะไรกู กันได้
คาราวานรถไฟแล้ว
เออ
กูทิ้งแล้วกู
บ่ตรวจพระพร้อมปอดมันเป็นได้มันจังบ่ออกบ่
เนาะทุกไป
มันออกจากทำพี่อันหนึ่ง ตั้งมันมันถือฟ้าของเป่าเก่ากูอ่ะ จะเอามันละวานออกขักเลย
ยังมา
มันมาหวานไหม
คือว่ามันมีสองห่ออยู่
ห่อหนึ่งอ่ะอืมห่อหนึ่งมาหวานไหม
เนื้อ
บ่ได้แท้มันสิออกอะไรเออ
เจ็บเจ็บมันก็ออกกูหวานตรงนี้ขณะชูเนี่ยมึงเรียนเสได้กันยังออก
แซ่หั่นแหละแม่บักแขกแซ่
เสบ่
แม่บักแขกแซ่แม่บักแข
อิหยัง
เขาก็เปาะอะไร
กอบ
แส่ได้กูแส่กูมัก
มันแส่ได้ตรวจอันนี้นะ
แท้บ่แท้
กูมักแล้วแล้วของมึงนะมึงไปบ้านโลดฮะ
เสไว้กินอยู่ซะก่อนกันเลย
กูมักใส่มัดใส่อันนั้นมึงบ่เห็น
สี่ก้อนละร้อยจะหาบาท
เอาไว้สำนีเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้า กินข้าว
มันบ่พอ
กินข้าวร่วมญาติ
เอฟซีทงนี่แหละ
เอฟ ซี ทงเจ้าของฮัตตี้ ขอบคุณถูกกำลังใจถูกคอมเมนต์คำติส้ม
เผ็ดแห้ง
โอ้ย
กับ เอฟ ซี ฮะแหล้วเอื้อใหญ่จะดีทางอันไต้หวันซื้อให้กิน
อืม
แล้วซื้อให้กินนี่นะ
อืม เรื่องใหญ่จะดีทั้งไต้หวันชื่อให้กินสินั่น
<laughs> โอ้ย ยังพอป่ะน่ะหึขึ้นมาแล้วป้าเต็ม
แม่แม่
พอหลังขึ้นมาแล้วชูบัตรนี่
รถตู้ เต็มรถตู้เลย พอกันคลิปหน้าจ้าสบายดี
มาแต่พูดนะ